ผลมวย เพชรสมหมายเจาะยางเฮน็อกอภิเดชยก3ศึกมวยไทยพลังใหม่เพชรแสนคมสสมหมายขึ้นมาเจอกับอภิเดชเฟียสปทุมโดยคู่นี้ไม่ค่อยขยันออกอาวุธจนมาถึงยก3เพชรแสนคมสสมหมายเจาะยางเข้าขาซ้ายอภิเดชเฟียสปทุมถึงกับมีอาการสะดุ้งก่อนที่จะยางแตกน็อกยก3คู่เอกศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีราชดำเนินการแข่งขันมวยไทยศึกมวยไทยภัยใหม่ที่เวทีราชดำเนินเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 คู่เอกเพชรแสนคมสสมหมายจากบึงกาฬพบกับอภิเดชเฟียสปทุมจากขอนแก่นพิกัด 129 ปอนด์เรทเปิดเพชรแสนคมต่อ 3-2 กรรมการผู้ห้ามนรินทร์ผ่องฮีรันยกแรกเพชรสมหมายถีบทักทายชกแบบระวังตัวอภิเดชหาช่องเข้าทำยังไม่รีบร้อนหมดยกใครต่อรองยก2อภิเดชเริ่มเดินเบียดมีแข้งซ้ายนำเพชรแสนคมยังชกเกมรับกรรมการต้องเตือนให้ออกอาวุธอภิเดชยังเดินมีแข้งซ้ายนำยังไม่เน้นเพชรแสนคมเตะขวาโต้ยังไม่ขยันออกอาวุธทั้งคู่หมดยกเพชรแสนคมต่อ 5-4 ยก3อภิเดชเดินเข้าหาอีกซ้ายนำก่อนเข้าจับในยังตีไม่ต่อเนื่องเพชรแสนคมถอยบนเน้นฝีมือมีแข้งขวาหวดเข้าลำตัวสลับเตะเจาะยางก่อนเข้าปล้ำตีเพชรแสนคมด้วยจังหวะเตะเจาะยางย้ำที่ขาซ้ายจนอภิเดชมีอาการสะดุ้งก่อนที่จะทิ้งตัวลงไปนั่งแพ้น็อกไปอย่างง่ายดายส่วนผลคู่อื่นๆมีดังนี้ฤทธิ์ไกรรบเฟียสปทุมแพ้คะแนนกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้โปรนายกสร้อยเวียงยองลำพูนชนะน็อกสีเพชรชอนเหล็กเกียรติเพชรเดชยก2เพชรเจ้าพระยาสิทธิ์กำนันเหน่งเสมอชานเดชพี่เคแสนชัย